ทักทายจากเมย์ที่ประเทศนอร์เวย์ค่ะ แน่นอนนะ มีแดดค่ะ ต้องออกไปเดินนิดนึงนะคะ สูดอากาศก็ เหมือนเดิมค่ะทุกคนเมย์หาแว่นตาไม่เจอ <laughs> เป็นอย่างนี้ตลอดเลยนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรไปเดินกันเลยค่ะ บรรยากาศคือดีมากๆเลยค่ะทุกคน <coughs> อุ้ยมีแสงพระอาทิตย์ตอนเนี้ยพระอาทิตย์นะคะ เริ่มตกประมาณทุ่มหนึ่งแล้วค่ะ ก็เป็นสัญญาณว่ากำลังจะเข้าหน้าร้อนแบบเต็มตัวแล้วนะคะ ก็ให้เวลาพระอาทิตย์ทำงานนิดนึงค่ะทุกคน อ่ะ พามาดูทะเลฝั่งนี้ คือดีต่อใจมากๆเลยนะคะ โอ้ยสิ่งที่รอคอยก็มาถึงแล้วค่ะ นี่ค่ะทุกคนความสวยงามของธรรมชาติจริงๆเลยนะคะ มุมเนี้ยคือสวยมากๆเลยทุกคน ฝั่งนู้นก็จะเป็นท่าจอดเรือเล็กนะคะ ถ้าใครจำได้เนาะใครที่ติดตามเมย์ก็จะรู้นะคะ คือหิมะมันละลายเยอะแล้วนะคะทุกคน สวยมากอะซูมให้ดูตรงนู้นค่ะ โอ้โหเห็นภูเขาฝั่งนู้นมา คือสวยมากค่ะทุกคนอ่ะแพนให้ดูช้าๆเลย เพื่อนๆจะได้เห็นนะคะ เสียงดังหน่อยนะ เมย์อยู่ริมถนนค่ะทุกคน มุมเนี้ย เมย์อยากจะบอกว่าให้มันเป็นวิวร้อยล้านสำหรับเมย์เลยนะคะทุกคน หยีตานิดนึงค่ะทุกคนไม่ได้แว่นตาออกมาเห็นภูเขาฝั่งนู้นไหม คือสวยมากๆเลยนะคะทุกคนอ่ะ โอ้ยทุกคนเมย์นี่ใฝ่ฝันอากาศแบบนี้มาทุกวันเลยนะคะ ให้ดูความเป็นแสงแดดค่ะทุกคนคือมันดีต่อใจมากๆเลย แต่ว่าหิมะก็ยังสูงอยู่นะคะ ปีนี้รู้สึกหิมะตกน้อยค่ะทุกคน อ่ะเดินต่อค่ะทุกคนอากาศมันดีค่ะ เราจะอยู่ในบ้านได้ยังไง แต่ก็เดินได้ไม่ไกลนะคะทุกคน รู้สึกแสบตาค่ะ ลืมเอาแว่นตามานะคะ ฝั่งนี้ก็ยังมีหิมะอยู่นะทุกคน คือดีมาก เดินมาถึงบ้านหลังนี้ค่ะทุกคน ไม่เคยบอกเนาะบ้านหลังนี้เป็นบ้านเก่านะคะทุกคน จะเปิดแค่ปีละสองสามครั้งนะคะ ถ้าไม่จำไม่ผิดนะ ก็จะขายพวก ปฏิทินของชำร่วยนู่นนี่นั่นเป็นของเก่าค่ะทุกคนคือเมย์จะบอกว่าหลังเนี้ย มันคลาสสิกมากๆเลยนะคะ เมย์ชอบค่ะ เมย์เคยมาซื้อปฏิทินที่บ้านหลังนี้นะคะ ก็เขาจะเปิด ส่วนมากนะคะ หน้าร้อนจะเปิดค่ะทุกคน มาถึงโซนตรงนี้ค่ะทุกคนตรงนี้ก็เป็นสามแยกนะ เห็นไหมแบบ ทุกคนฝั่งนู้นคือสวยมากๆเลยนะคะทุก อากาศคือดีเวอร์ค่ะทุกคนไม่ค่อยหนาวนะคะ วันนี้ติดลบแค่สองเองนะ ขอให้มัน อย่าหนาวอย่าหนาวเลยค่ะทุกคน เมย์อยากร้อนแล้วค่ะ แล้วฝั่งนู้นก็เดินขึ้นไปทางโรงเรียนนะคะ ทุกคนมุมนี้ก็คือสวยนะคะ เมย์ก็พยายามจะจับภาพสวยๆให้เพื่อนๆดูดูนะคะ เพื่อจะไปตัดเป็นภาพให้เพื่อนๆได้เห็นกัน คือเนี่ยทุกคนคือสวยมากๆเลยค่ะ อยากจะให้เพื่อนๆเห็นภูเขาตรงนี้แบบชัดๆนะ คือมันโหทุกคนดู มันลื่นนะคะ มันลื่นค่ะ เข้ามาใกล้ตรงนี้หน่อยนึง นี่เมย์จะให้เพื่อนๆเห็นภูเขาฝั่งนู้นชัดๆ อืม เป็นไง เป็นไงคะ มุมนี้คือสวยมากเลยนะคะ จับภาพให้ดู เดี๋ยวจะไปตัดเป็นภาพให้เพื่อนๆได้เห็นค่ะ คือบรรยากาศดีมาก ฝั่งตรงนู้นก็เป็นคอมมูนนะคะ ทุกคน บรรยากาศคือดี นี่หันมาอีกฝั่งนึงค่ะ ทุกคนคือดีต่อใจมากๆเลยนะคะ แล้วดูโซนนี้ เห็นกันไหม ยังเห็นภูเขาอยู่นะคะทุกคน อ่ะ อ่ะ ซูมให้ดูคือ อ่ะ ต้องจับแบบนี้ใช่ไหม นี่ทุกคน มุมนี้ก็คือสวยเลยนะคะ เมย์ก็ซูมสุดแล้วนะ ให้เพื่อนๆได้เห็นกันค่ะ เดี๋ยวจะหมุนให้ดูมุมกว้างๆเลยนะคะ ทุกคน เมย์ไม่ได้เดินไกลจากบ้านเท่าไหร่เนาะ นี่ค่ะทุกคนเป็นไงบรรยากาศคือดีมากๆเลยนะคะ เมย์จะบอกเสมอเลยนะ ถ้าหน้าร้อนมันมาคือมันสวยค่ะ หน้าหนาวก็สวย หน้าร้อนก็สวยค่ะ อ่ะ จับภาพมุมสวยๆนะ ให้เพื่อนๆได้เห็นกันค่ะ เมย์ชอบอะไรแบบนี้มากๆเลยนะคะ ทุกคนมันคือมันดีต่อใจมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวรอให้หิมะมันละลายเยอะกว่านี้หน่อยนะ เมย์จะพาเพื่อนๆไปสำรวจป่าค่ะทุกคนไปดูกันนะว่า ป่าหลังจากที่หิมะมันละลายแล้วเป็นยังไงทุกคนอดใจรอเมย์นิดนึงนะ ตอนนี้ก็ หลบแดดนะคะ ทุกคนเพราะว่าเวลาถ่ายมันย้อนแสงก็เก็บบรรยากาศสวยๆนะคะ มาฝากเพื่อนๆแล้วเมย์ก็ ยืนอยู่บ้านหลังเก่าเนี่ยค่ะ หลังสีเหลืองเห็นไหมทุกคน คือต้องหยีตาตลอดเลยนะคะ ไม่ได้ใส่แว่นตามาค่ะ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ดูจนจบนะ ใครดูจนจบ คอมเมนต์มาบอกเมย์หน่อยนะคะ ว่าเมย์พูดอะไร แล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน